มาแล้วเด้อพี่น้อง ทวงทำนองเพลง
โอ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยคุณปะคุณปะโอ้ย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 
เก่งเหรอ จับมันขึ้นมา เก่งมาก
อย่าทำอะไรหลานฉัน
ต่อมัน
โธ่ฉันจะช่วยพวกแกยังไงดีเลยเนี่ย อย่า
เอาขึ้นมา เฮ้ย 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 เฮ้ย
เจ้าสัตว์ หนูเพลง แกตายไม่ได้นะเว้ย
เสีย
เสีย
ยิงมันแล้ว
เอาทำไมเสียไม่ฆ่ามันน่ะ
เจ้าศาสตร์หนูเพลง ปลอดภัยแล้วงานนี้ปู่ขอเป็นฮีโร่เอง
คุณสิทธิเทพ
เฮ้ย เธอพูดชื่อปู่ฉัน หมายความว่ายังไงอ่ะ
ก็หมายความว่าปู่มาช่วยแกนะสิเจ้าศาสตร์ โธ่
คุณศาสตร์ คุณปู่คุณยังไม่ไปไหนนะคะท่านอยู่กับคุณตลอด นี่แกพูดเป็นบ้าอะไรเนี่ยฮะเสียเป็นบ้าแล้วก็ยิงมันสิคะ
เสียฆ่ามันเลย
พวกแกต่างหากที่สมควรตายไม่ใช่หลานฉันกับหนูเพลง เอาไงดียิงให้ตับแลบเลยดีไหม เอาไหม
นี่มันนึกบ้าบออะไรเนี่ยฮะเสียเป็นบ้าอะไร
ไม่บ้าหรอก ประเดี๋ยวอยากรู้ว่าเรื่องอะไรถามตำรวจเอาเองก็แล้วกันเดี๋ยวตำรวจมานะพวกแกติดคุกตลอดชีวิตแต่
อะไรเนี่ย ทำไมทำไมเป็นแบบนี้ เฮ้ย
แกไป
เสียเสียเสียอย่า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 
อ้าวเฮ้ยทำไมเป็นแก
ไม่ใช่
ทางโน้นนะ
ทางโน้นข้างหลัง เสีย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมฉันมึนหัวแบบเนี้ยอะ มันควบคุมตัวเองไม่ได้เลยอะ
โอ้ย เว้นล่ะ ทำไมเข้าสิงไม่ได้เลย ทำยังไงล่ะทีนี้ฮะ
เสียยิงเลยเสียยิงเลย
มา เฮ้ย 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 ยังคิดจะสู้อีกเหรอฮะ ฮะ ท่าทางจะไม่อยากตายดีใช่ไหมเนี่ยฮะ ฮะ
เฮ้ยไอ้พวกหมาหมู ปาด ไปช่วยเพลงคุณศาสตร์ก่อนทางนี้พวกเราต้านไว้เองไปดิคุณรีบไปเลย ไปเลย มาเราจะรอดไหมอ่ะ ไอ้ ทางนั้นลุยเลยเด้อพวกเราเอาตีเลย ไป ไป
เสียข้ามมาสักทีสิ จะมัวรอช้าจะทำไมอ่ะ
ฮะ ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยเสีย
ข้ามมัน คุณระวังอ่ะ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
ตายยากตายเย็นนักใช่ไหม
อย่า
นางเพลงพิน แกต้องตายด้วยมือของฉัน
อย่า
ไม่เป็นไรแค่เฉียวนะ
มานี่ แต่คราวนี้ไม่เฉียวแน่ นัดนี้เจาะหัวใจแกแน่ ตบขาลูก
พี่ออกไปจากที่นี่ให้ได้ก่อนเถอะแข็งใจไว้หน่อยนะ
แค่นี้ไหวอยู่แล้วส่งปืนมาให้ฉัน พาเพลงพินหนีไปทางนู้นก่อน
ไม่อะ ไม่ไปอะคุณบาท
ไม่ต้องห่วงฉัน
ไม่เพลงไม่ไปอะ
ไปเร็วไปพาไปเร็ว
เร็วเร็ว
ไม่ไป
ระวังนะ เร็ว ไปแรงระวัง
ไม่เป็นไรนะปาไม่เป็นไรนะปา ไม่ต้องร้องนะปา
ขอบคุณมากนะปาปาไม่เป็นไรนะปา
ปาไม่เป็นไรใช่ป่ะปาไม่เป็นไรนะ
เอามาดิไอ้มัน โอเคนะ เฮ้ย เฮ้ยโอเคนะอย่าดูถูกวงลานนะเว้ย
เฮ้ยบังอาจตี
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ย ตี
เอ้ย
ตี
เฮ้ย
ตี
ค่อยๆลุกนะป้าค่อยๆลุกนะ ป้าป้าใจลึกๆใจลึกๆใจลึกๆ ป้าสู้ๆนะป้าใจลึกๆไว้ป้าป้า
อย่าอยู่เลยมึงเฮ้ยป้า
อย่าทำอะไรป้าฉันนะ
ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้ ป้า ป้าตะกี้ป้าพูดว่าอะไรนะป้า
โอ๊ย มันใช่เรื่องปัญหาไหมวิเป็นอะไรมากไหมเจ็บไหมวิ
ป้าเดี๋ยวก่อนดิป้าตอบก่อนว่าป้าพูดว่าอะไร
แฟน
แฟนเหรอ ป้า เราจะไม่เป็นเพื่อนกันแล้วใช่ไหมต่อไปนี้เราจะเป็นแฟนกันนะ เย้ เย้
ตายเถอะมึง เฮ้ย เอาไอ้เหี้ย ไม่รอดแน่ ถึงคราวพวกฉันจะเอาคุณกลับบ้านจริง จริง ไอ้ นี่
ทำเพลงเหรอไอ้ ไอ้
ไปเลยตายเลยโอ้โหตำรวจมาพอดีนะครับโล่งเลยตำรวจครับตำรวจครับข้างในข้างในครับตำรวจครับ จับเลยครับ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 เลยเอาเลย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  นี่นี่นี่จับเลยจับเลย ไอ้ เออพี่ครับพี่ครับข้างในครับมีตัวประกันครับพี่ครับข้างในครับข้างในครับ ฝากเคลียร์ด้วยนะครับตำรวจครับ
ใส่กุญแจมือครับพี่ครับพี่ครับ
เฮ้ย
เจ็บไหมพี่
ไม่เจ็บหรอก โอ้ยเจ็บ
เฮ้ยทางนี้เร็ว
ไปแล้ว
ไปไป
ไปเร็ว เดี๋ยวโดนยิงหรอกปะโถ
เกมเปลี่ยนแล้ว พวกแกเสร็จแน่จัดการเลยเจ้าศาสตร์
เร็วเร็วสิปะโถเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย หยุด
โอ้ย ดูแรงดูแรง ใจเย็นๆนะตำรวจกำลังมาช่วยแล้วนะใจเย็นๆ
เฉยนะ
ตำรวจมา
ปล่อยแบงค์พินเดี๋ยวนี้นะ
วางปืน วางปืนอยู่นี่อย่า อย่าจะบอกให้วางปืนเรา
ยิงมาเลยมุก
ฟาด
วางปืน
ไม่งั้นแทงตายด้วย วางปืน วางปืน
จะบอกให้วางปืน
ไปหยุด วางอาวุธแล้วมอบตัวซะ
เฮ้ยไอ้ตานะอย่าเข้ามานะไม่งั้นไอ้ยิงตาย ถอยไป บอกให้ถอยไปไอ้
ผมสั่งให้วางปืนลงแล้วมอบตัวแล้ว
ไม่มีทาง มอบตัวเหรอฝันไปเถอะไม่มีทางที่จะมอบตัว
เรียวมีแรงเข้มแข็งทั้งกายใจ ยืนสู้อยู่ไว้ถึงอะไรสิเปลี่ยนแปลงปีเก่าปีใหม่ก็ขอให้ใจมีแหงฝ่าคลื่นลมแรงนำชีวิตให้ปลอดภัย จะอยู่ที่ไหน ก็ให้มี